สดกระชับฉับไวรู้ข่าวก่อนใคร Siamthai Update อยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับ เรื่องของเหมืองแร่ที่พิจิตรไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับ เพราะว่าชาวบ้านที่นั่นก็ไม่ยอมที่จะไปรักษาโดยทางราชการเตรียมสถานที่เตรียมโรงพยาบาลไว้ให้นะครับ ยกเว้นว่าจะต้องได้รับการรักษาหรือว่าได้รับการตรวจจากคุณหมอพรทิพย์แล้วก็โรงพยาบาลที่ทางด้านของคุณหมอพรทิพย์ได้เตรียมไว้ให้ นั่นก็คือทางด้านของนักศึกษาแพทย์จากมหาวิทยาลัยรังสิตเท่านั้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวนะครับ เพราะว่าชาวบ้านได้รับผลกระทบอย่างมาก แต่ปรากฏว่าเมื่อไปตรวจ โดยหมอที่ทางการหรือว่าทางเหมืองได้เตรียมไว้ให้ ก็อาจจะได้มาแค่วิตามินหรืออย่างง่ายๆแค่นั้น ชาวบ้านบอกว่าเขาป่วยด้วยสารโลหะหนักนะครับ จากเหมืองจาก การที่เขาใช้สารหนักในการ ไปหาทองคำนะครับ นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเรียกร้อง วันนี้เราจะมีการพูดคุยกันกับแกนนำคัดค้านเหมืองแร่ทองคำ5 จังหวัด คุณวันเพ็ญพรหมรังสรรค์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีครับ คุณวันเพ็ญครับ
สวัสดีค่ะ
คุณวันเพ็ญเป็นแกนนำแล้วก็ล่าสุดก็เข้ามาพบกับ ทนายศรีสุวรรณจันยาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรื่องที่เรียกร้องคืออะไรนะครับ
คือข้อเท็จจริงการปัญหาของเหมืองแร่ทองคำที่พิจิตรเนี่ยมันเหมือนพายเรืออยู่ในอ่างวนไปวนมาอยู่มาตลอด
ครับ
แล้วเรายังไม่เห็นการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง
อืม
วันนี้เราจะต้องให้มันมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
ครับ ครับ
คือสารไซยาไนด์ที่มาเนี่ยในร่างกายของประชาชน
อืม ครับ
เราพบมานานแล้วค่ะตั้งแต่ปี 53 55 ในพืชผักในตัวปลามีไซยาไนด์ทั้งหมด
ครับ
ซึ่งที่มาข้อเท็จจริงเนี่ย แม้จะมันยังไม่มีใครชี้ได้ว่าเกิดจากอะไร
อืม
แต่ว่าตรงนั้นผู้ประกอบการทำเหมืองแร่ทองคำเนี่ย ใช้ไซยาไนด์ในการสกัดทองวันละประมาณ7 ตัน
ครับ
ปีละราวๆ 2,000 ตัน
ตอนนี้ก็ยังดำเนินการอยู่หรือว่าหยุดไปแล้วครับผม
ดำเนินการอีกครั้งแล้วค่ะหลังจากท่านอธิบดีสั่งเปิดค่ะ
ดำเนินการอีก สั่งเปิดแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเรื่องของการตรวจสุขภาพต่างๆมันยังไม่จบนี่ฮะมันยังไม่เป็นที่กระจ่างนี่นะทำไมถึงเปิดได้ล่ะครับ
ค่ะสั่งเปิดโดย ค่ะ คือท่านสั่งเปิดโดยมีพ่วงท้ายไว้4 ข้อซึ่ง4 ข้อนั้นเนี่ยมีระยะเวลา
ครับ
ทีนี้ข้อเท็จจริงคือปัญหาเรื้อรังเนี่ยมันมีมานานแล้วก่อนที่ท่านอธิบดีท่านนี้จะขึ้นมานั่งตำแหน่งนี้
ครับ
การแก้ไขไม่เคยได้รับการแก้ไขที่แท้จริง การตรวจเลือดของประชาชนล่าสุดเนี่ยมันเป็นเพียงการตรวจ ซึ่งขณะนี้ยังรอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และก็มหาวิทยาลัยรังสิต
ครับ
ลงไปตรวจอีก 6,000 คน
อืม
ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ยจะต้องมีคำสั่งจากสำนักนายกอะค่ะ
ครับ
หน่วยงานกลางอย่างสถาบันนิติและม.รังสิตถึงจะลงไปทำการพิสูจน์ต่อได้
ครับแต่ว่า
ประชาชนยังรออีก 6,000 คนนะคะ
มันมีคลิปของการไปถามหาไปถามสุขภาพชาวบ้านใช่ไหมครับคลิป
ใช่ค่ะ
ที่ชื่อว่าป่วยสารโลหะหนักแต่ให้วิตามินไม่รักษาระบบน้ำประปาไม่ดีกัดนิ้วแล้วก็คันด้วยใครเป็นคนทำคลิปนี้ครับผม
อันนี้มีกลุ่มของอาสาจิตอาสาลงไปกัน
ครับ
คือกลุ่มของพวกเรานี่แหละค่ะ
อืม
ซึ่งเราไปตามดูว่าการรักษาที่แท้จริงของแพทย์ที่ลงไปเนี่ยเขาทำอย่างไร
ครับ
ทีนี้เราค่อนข้างมั่นใจว่าแพทย์เนี่ยก็สันนิษฐานว่าประชาชนเจ็บป่วยเนี่ยขาดวิตามินบ้าง แต่การรักษาที่แท้จริงมันไม่ใช่นะคะการรักษาโลหะหนักเนี่ยมันเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ครับ ครับผมจากที่คุณวันเพ็ญไปเก็บ หรือว่าไปทำสำรวจต่างๆตอนนี้คนป่วยหนักมีสักกี่คนครับผม
มีอยู่จำนวนมากค่ะหลายรายอย่างเช่นกรณีของ ผู้ที่เคยเป็นคนงานเหมืองแล้วออกจากงานมาเนี่ยเขาออกมาเพราะว่าเขาป่วย
ครับ อืม
มีบางรายเสียชีวิตไปแล้วเมื่อประมาณเดือนกว่าที่ผ่านมาเอง
เรียกร้อง
ออกจากเหมืองไปได้ไม่กี่เดือนค่ะ
เรียกร้องอะไรได้บ้างไหมครับ
ซึ่งจริงๆแล้วกฎหมายมาตรา 131/1 ของพรบแร่เนี่ย
ครับ
บัญญัติไว้ชัดเจนว่าถ้ามีประชาชนเจ็บป่วยให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเกิดจากเหมืองข้อนี้บังคับไว้ชัดเจน
ครับ
จริงๆประชาชนต้องได้รับการดูแลเลย
อืม
การที่ผู้ประกอบการปฏิเสธเนี่ยมันเป็นการละเมิดกฎหมายข้อนี้จริงๆชาวบ้านต้องได้รับการดูแลและเรียกร้องได้เลยด้วยค่ะ
ครับ แล้วได้รับอะไรตอบแทนบ้างไหมครับได้เงินค่าทดแทนอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะ ยังไม่มีอะค่ะยังไม่ปรากฏว่าชาวบ้านได้อะไรค่ะ
ยังไม่มี อันนี้คือบาดเจ็บตายก็ตายไปแต่ว่าที่ยังป่วยไข้อยู่ตอนนี้มีมากมายไหมประมาณเท่าไหร่ครับที่เอาเฉพาะที่พิจิตรนะ
ค่ะจากสถิติที่คุณหมอพรทิพย์ลงไปสุ่มตรวจจาก700คนเนี่ยมีอยู่400กว่าเลยค่ะ
โอ้โหมันเกินครึ่งแล้วอ่ะสารโลหะหนัก
ที่มีสารโลหะหนัก ใช่ค่ะแล้ว มี DNA เปลี่ยนราว200คนแล้วค่ะ
ครับแล้ว 6,000 คนที่กำลังรอตรวจนี่เมื่อไหร่ล่ะครับเมื่อไหร่จะได้ตรวจ
ตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ที่ว่าท่านนายกทราบเรื่องหรือยัง คือรอคำสั่งของท่านทางสถาบันนิติและม.รังสิตถึงจะลงไปได้เพราะว่าหน่วยงานกลางเนี่ยถ้าไม่มีคำสั่งเนี่ยจะลงไปไม่ได้อะค่ะมันเป็นระเบียบ ก็รออยู่ค่ะตอนนี้ค่ะ
แล้ว ประสานงานกันยังไงครับรอ ทางฝ่ายใดจะต้องไปบอกนายกหรือว่านายกรู้แล้วรออย่างเดียวว่าจะสั่งการเมื่อไหร่
คือพวกเราไม่เข้าใจระเบียบของท่านนายกเราไปที่สำนักนายกเนี่ย2 ครั้งแล้ว
ครับ
เราทำหนังสือเรียนท่านโดยตรงแต่ว่าหนังสือเนี่ยแทงไปที่กระทรวงอุตสาหกรรม
คือ
ซึ่งเราไม่ทราบว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็คือ เจ้ากระทรวงก็คือรัฐมนตรีที่พวกเราไปค้านท่านไว้
ครับ
เราเลยไม่ทราบว่ามันมีการรายงานไปยังสำนักนายกให้ประชาชนหรือไม่
ครับผมขอถามนิดนึงในฐานะที่คุณวันเพ็ญเป็นแกนนำคัดค้านเหมืองแร่ทองคำ5จังหวัด5จังหวัดที่คุณวันเพ็ญ
ค่ะ
เป็นแกนนำนี่มีจังหวัดอะไรบ้างครับ
คือตัวเองอยู่สระบุรีค่ะมันมีปัญหาอยู่ลพบุรีสระบุรีพิษณุโลกพิจิตรเพชรบูรณ์แล้วเราทราบมาล่าสุดก็มีระยองมีจันทบุรี
หมายถึงว่าจังหวัดเหล่านี้เนี่ย
มีค่ะ
ทางการเขาจะทำเหมืองแร่ทองคำทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
คือไม่ใช่ทางการนะคะเป็นเอกชนผู้ประกอบการรายเดียวกับที่พิจิตร
อ๋อฮะ
ค่ะแล้วทั้งหมดเนี่ยคือเส้นทางของทองคำทั้งหมดนี้มีการขออาญาบัตรพิเศษครอบคลุมไว้แล้วค่ะเตรียมการทำเหมืองหมด
ครับ ซึ่ง มันก็จะเจอปัญหาเดียวกันกับที่พิจิตรก็คือการใช้โลหะการใช้สารหนักนี่เข้าไปในการร่อนทองคำแล้วก็จะส่งผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมเหมือนกันอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะเพราะว่าผู้ประกอบการได้สิทธิสัมปทานแล้วเขามีสิทธิดำเนินการได้เลยค่ะ
แต่ถือว่าพิจิตรหนักที่สุดเพราะว่าเริ่มไปก่อนแล้วแล้วก็เป็นตัวอย่างนำร่องเลยอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะประเทศไทยโชคดีที่มีพิจิตรให้ดูเป็นตัวอย่างวันนี้พิจิตรคือโมเดลของประเทศไทยท
จังหวัดอี่
มัน่
นๆเริ่มไปถึงไหนแล้วครับจังหวัดอื่นๆ
ค่ะ จังหวัดอื่นก็มันเป็นการขออาญาบัตรครอบคลุมที่ดินของประชาชนแล้วก็เตรียม ดำเนินการโดยมีการระบุพื้นที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์หมดแล้วโดยที่ประชาชนที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยยังไม่ทราบเรื่องเลยค่ะณวันนี้ค่ะ
ครับเอาอย่างนี้นะครับเอาไว้คุณวันเพ็ญ เมื่อไหร่ก็ตามเข้ากรุงเทพมหานคร ติดต่อทางช่อง 13 สยามไทยนะเราจะไปนั่งคุยกัน
ได้ค่ะ ยินดีที่สุดเลยค่ะ
ถึงสถานที่เลยนะครับหรือว่าผมมีโอกาสได้ไปจังหวัดต่างๆที่คุณวันเพ็ญเป็นแกนนำเราจะไปพูดคุยและประเภทข้างเหมืองกันเลยนะ
ได้ค่ะ ค่ะยินดีมากเลยค่ะ
เอาละครับเบื้องต้น ขอบคุณมากๆนะครับคุณวันเพ็ญครับนั่นก็เป็นเสียงจากแกนนำคัดค้านเหมืองแร่ทองคำ5จังหวัดนะครับซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ากระจายไปมากกว่า5จังหวัดแล้วนะครับเพราะว่าประเทศไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีสายแร่ทองคำเชื่อมต่อกันหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะทำการบ้านต่อนะครับทันทีที่มีความคืบหน้าอย่างไรแต่ว่าคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมีคลิปหนึ่งที่จะให้ดูความยาวพอสมควรทีเดียว
ค่ะ
20 นาทีนะครับเป็นคลิปที่พูดถึงเรื่องของคนเจ็บไข้ได้ป่วยที่ได้รับสารโลหะหนักแต่เมื่อไปตรวจแล้วนะครับเขาให้วิตามินนะครับมาแค่นั้นแล้วก็ไม่รักษาแล้วก็บอกว่าระบบน้ำประปา มันไม่ดีนะครับแล้วก็ มีปัญหาเรื่องของการสารที่กัดนิ้วแล้วก็คันด้วยเรียกว่า ใช้ไม่ได้เลยน้ำตอนนี้รอบๆเหมืองก็คือต้องซื้อน้ำเพื่อที่จะใช้อุปโภคบริโภคกันนะครับคลิปนี้ อย่างที่คุณวันเพ็ญบอกก็คือถูกถ่ายทำโดยพวกเขากันเองพวกชาวบ้านกันเองนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรจะเชื่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของท่านแล้วกันแต่ที่สำคัญก็คือ700คน400คนใน700นั้นได้สารโลหะหนักแล้วก็ DNA เปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วก็จะต้องรออีกสักกี่เคส อีกเท่าไหร่เราถึงจะมั่นใจและที่สำคัญก็คือว่าเอกชนที่กำลังขอ ประทาน สัญญาบัตรต่างๆที่จะต้องมาใช้กับการเปิดเหมืองก็จะเกิดแบบเดียวกันนี่ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นอุทาหรณ์ให้กับ ชาวบ้านที่จะ ลุกขึ้นมาต่อสู้เพราะว่าพิจิตรเป็นตัวอย่างที่สำคัญแล้วก็กลายเป็นโมเดลของการคัดค้านไปแล้วนะครับเอาละครับไปชมคลิปนี้กันครับ
มันบอกไม่ถูกมันไม่เหมือนโรคอย่างอื่นอ่ะมันโรคแบบเหมือนไปทำลายแล้วก็ขับออกทำลายขับออกงั้นอ่ะ
แต่ละคนเวลา
คือจะรอให้มีคือสรุปว่า
ถ้ามีอาการหมายถึงว่ามันจะเหมือนนะสุคิดอะคือมีอาการหมายถึงว่าพิการไปแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
รอให้มีอาการชาวบ้านเป็นหนักจะตายจะแย่แล้วตั้งประมาณอย่างนั้นแล้วเหรอถึงจะเริ่มรักษาเนี่ย
แล้วพอถึงขั้นนั้นน่ะหมอก็รักษาไม่ได้
จริงๆอันเนี้ยมันไม่ใช่การรักษาแล้วแหละรักษาค่ะยาที่เขามา
แล้วก็ เรื่องยาสี่อย่างยาสี่อย่างที่เขาก่อนที่สาธารณสุขจะส่งมาเพื่อที่จะ มาตรวจชาวบ้านที่เรียนตแต่ก่อนที่เขาจะตรวจรักษาอะไรชาวบ้านเขาเตรียมยาล่วงหน้าเลยมียาแค่สี่อย่าง
ค่ะ เตรียมไว้ก่อนเตรียมยาไว้ก่อน
ก่อนที่จะเริ่มรักษาชาวบ้านมียาแค่อย่างวิตามิน B12 วิตามิน B6
เดี๋ยวก่อนนะคะมี B12 B6
B6 แล้วก็แก้ผื่นคันแล้วก็ยาคลายเครียด
อ๋อแก้คัน
เนี่ยแหละ ค่ะ
แล้วก็คลายเครียด
คลายเครียดนี่แหละคือยาที่รักษาโรคที่มีสารโลหะหนักในร่างกายยารักษาโรคของเขา
โอเคค่ะ นี่ยังไม่ได้รับการตรวจนะแต่เอายาเตรียมมาก่อน
ยังไม่ได้รับการตรวจเลยเตรียมยามาแล้วชาวบ้านมีผลเลือดโลหะหนักแต่เขาเตรียมยาอย่าง
จากการที่เราได้ไปเคยยื่นหนังสือแล้วก็ไปขอทางผู้ใหญ่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมว่าจะพาเด็กๆไปตรวจที่พาคนป่วยไปตรวจที่โรงพยาบาลรามา
ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็มีบริษัทมาพบไหมคะ
ค่ะมีค่ะ
เขาทำอะไรบ้างเล่าเลยค่ะ
ค่ะ ก็ มาขอให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแถวนี้ก่อนนะคะ ก็
มองกล้อง
ก็เขาพาไปที่โรงพยาบาลสหเวชที่พิจิตร
ค่ะ
ก็ไปถึงคุณหมอก็ เข้าห้องตรวจนะคะพอคุณหมอก็ขอตรวจเลือดขอตรวจปัสสาวะ พอผลออกมาคุณหมอบอกว่า ตัวเหลืองไปหน่อยเนาะแต่ดูผลเลือดแล้วไม่เป็นไร
อืม
ผอมไปนิดนึงเดี๋ยวให้ยาวิตามินไปกินไอ้โรคชาที่เป็นอยู่เนี่ยไม่เป็นไรหรอกปกติของเด็ก ก็เลยตกใจเอ๊ะทำไมอะลูกเราเหมือนคนจะตายเวลาชาแต่คุณหมอบอกว่าไม่เป็นไรปกติ
ค่ะ และอาการชาเขาเป็นยังไงเวลาเขาเป็นชาที
เวลาเขาร้องไห้เขาชาชาทั้งตัวเลยชาแล้วอ่อนอ่อนไปทั้งตัวเหมือนคนจะขาดใจอะค่ะ
เวลาหนูชาหนูจะรู้สึกยังไงลูก มันจะเป็นแป๊บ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 เหมือนไฟวิ่งหรือว่าเป็นลักษณะไหนคะ
ชาแบบ ชาแบบขยับตัวไม่ได้ค่ะ
เหรอมันอ่อนแรงหรือว่ายังไง
อ่อนแรงค่ะ
ไม่มีแรงจะยกแขนยกอะไรมันไม่ได้เลยเหรอลูก หายใจออกไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่ค่อยออกค่ะ
หายใจไม่ค่อยออก
ตอนนี้อยากได้อะไรไหมคะ
ก็อยากรักษาอยากรักษาจริงๆอะไม่ใช่รักษาแบบ อาการชาแต่เอาวิตามินมาให้กินอย่างเดียวแล้วเด็กคงจะไม่หายอะค่ะ
แล้วบริษัทมียื่นข้อเสนออะไรให้บ้างหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่ได้ยื่นแค่พาไปตรวจเฉยๆค่าตรวจเท่าไหร่นะคะ
ค่ะค่ะ 300กว่าบาท
300 กว่าบาท
ใครออกให้คะ
ทางบริษัทออกให้
ค่ะแล้ว การที่เรายังมีความมั่นใจว่าเรายังอยากจะไปตรวจที่โรงพยาบาลรามา
ค่ะอยากไปค่ะ
ตามคำขอที่เราไปขอไว้กับกระทรวงอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ อยากรักษาจริงๆอะไม่ใช่ไปการไปแบบเนี้ยมันเหมือนกับไม่ได้รักษา
ค่ะ
คือเด็กชาให้วิตามินมาก็เข้าใจแต่เรื่องการชาคือไม่ได้รักษาเลยอะ
ในผลเคยตรวจสารโลหะหนัก
ค่ะเคยค่ะ
ในผลน้องได้เป็นโลหะหนักเกี่ยวกับด้าน
เกี่ยวกับแมงกานีสเกินมาตรฐาน
อะไรคะ แมงกานีสเกินมาตรฐาน
ทำนาแต่ก่อนเนี่ยมันก็เก็บผักนากลางหญ้ากินได้ไม่ว่าอีนูนไม่ว่าดอกดิน
ค่ะ
ใช่ไหมก็หากินผักนากลางหญ้าในป่าน่ะเก็บผักกินกันตลอดนั่นแหละ
ค่ะ
ก็ตอนแรกเราไม่รู้เราก็เก็บกินเก็บปอกระบิดชาวบ้านเขาเก็บกันเราก็เก็บมาต้มกินแต่เราสงสัยก่อนนะ
ค่ะ
ว่ากลัวจะมีสารโลหะหนักปนเปื้อนเพราะมันอยู่ข้างเหมืองเนาะ
ค่ะ
เราก็เลย ลองให้พวก อาจารย์เขาเอาไปตรวจดู
ปรากฏว่ามีสารโลหะหนัก
มันก็ เพราะว่าที่กาญจนบุรีมันไม่มีอาจารย์เขาบอกว่าที่เราให้ไปเนี่ยมันมี
อืม
สารโลหะปนเปื้อน
ค่ะ
พอดีเรายังไม่ทันได้ต้มกิน
อ๋อ แต่ก็แค่เอามากิน ยังไม่ได้กินอ๋อ
ยังไม่ได้กินสงสัยก่อนดียังสงสัยไว้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เราสงสัยว่าไอ้การที่ทำเหมืองมันก็ต้องมีสารโลหะหนักใช่ไหมเราก็เก็บมาเอามาตากแห้งว่าเตรียมจะต้มแล้วพอดี
ค่ะ ค่ะ
พวกอาจารย์เข้ามาพอดีก็เลยฝากให้เขาไปตรวจก่อนเราก็ยังไม่กินแต่ก่อนเราก็กินน้ำฝนได้
อา ค่ะ ค่ะ
กินน้ำบ่อได้
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้น้ำฝนน้ำบ่อเรากินไม่ได้เลยเราต้องซื้อืน้ำเขากินมันเป็นภาระที่ต้องซื้อน้ำเขากินวันนี้ก็เอาน้ำลงมาอีกไม่ผักนากลางหญ้าตอนนี้ต้องซื้อเขาหมดเลย
อ ม แล้วน้ำประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณ 3-4 หน
หรู 3-4 หน อย่างวันนี้ลงไปจ่ายเงินไปแล้วกี่บาทคะ?
วันนี้192.16 บาท
ค่ะ แล้วค่าน้ำอาบซื้อไหมคะ หรือยังไม่ซื้อ?
ก็ยังอาบน้ำประปาอยู่มันก็ยังคันเหมือนเดิมอยู่
อ๋ออาบน้ำประปา ค่ะ อาการเป็นยังไงบ้างคะ?
มันก็จะคันกันแต่มันจะขึ้นเป็นตุ่มตุ่มตุ่มขึ้นกันหมดเลยไอ้ตัวน้อยยิ่งขึ้นหนักเลยเวลาอาบน้ำอันนี้เรามียาพออาบเราก็ทายา
ขึ้น อืม ค่ะ อืม
พอมันขึ้นเราก็ทายามันก็เลยนั่นถ้าไม่มียาก็สงสัยจะหมดทั้งตัว
ยากระปุกละเท่าไรอะคะ
มันเป็นยาหลอด
ยาอะไร อ๋อ
มันเป็นหลอด
กระปุกละ 40 ถึงไหม?
ก็ถ้าท้องตลาดมันก็คงจะ40 กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ ก็แสดงว่าต้อง ก็ใช้ตลอดเลยก็กลายเป็นอาบน้ำ
ใช้